สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ Laksamee in Switzerland Channel นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลักก็จะมารีวิวนะคะสครับสครับหน้าของ Lancome นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ รูปดอกกุหลาบ ไม่ใช่ อ่า นี่นะคะ เป็น หนึ่งร้อย มิล แล้วก็ อายุการใช้งานนะคะ ก็จะเป็น สิบแปด เดือนนะคะ มันอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ สามารถหาซื้อได้ กล่องมันก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะ คือใช้สครับหน้าดีมากๆเลย คือกลิ่นหอมด้วย มันก็จะเป็น เนื้อแบบนี้ คือกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะทุกคน คืออันนี้ถ้าหมดแล้วคือคิดว่าอยากได้อีก เพราะว่าลักใช้สครับ ของ สองสาม แบรนด์นะ ประมาณสาม สองสามแบรนด์นะ คืออันนี้ใช้ดีมากที่สุด ที่ชอบใช้มากที่สุด ก็หาซื้อได้นะคะ เป็นของ Lancome เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือสครับนั่นเอง สำหรับคนที่แบบมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆเนาะ อาจจะยังไม่รู้หรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองหาซื้อตามได้เลยนะคะ สครับเสร็จแล้วก็ล้างออก ก็คือวิธีการใช้สครับก็คือใช้อย่างน้อย อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งพอนะคะ ไม่ ไม่ต้องเยอะมากนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวมาร์ค มาร์คหน้านะคะ ที่ใครโทรมา เดี๋ยวค่อยมารีวิวมาร์คหน้าในภายหลังนะคะ เดี๋ยวก็คืออันนี้ไปหาซื้อตามได้เลยเนาะ ผิวมันใช้ได้นะคะ หรือว่าผิวธรรมดาก็ใช้ได้ นี่นะคะ คือผิวลักอะเริ่มดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็ดี เดี๋ยวเราจะบอกว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง แต่ก็คือเดี๋ยวมีเวลาก็ก็ทำคลิป เอ่อเท่าที่ทำได้นะคะ แล้วตอนนี้คือลักก็จะแบ่งเป็นสองช่องนะคะ ก็คืออีกช่องหนึ่งก็คือ ลักจะทำเกี่ยวกับภาษาเยอรมันนะคะ ซึ่ง ลักจะทำไว้ให้กับ นักเรียนของเราด้วยนะคะ ก็คือ เราก็จะทำแบบเราจะสอนแล้วก็คือลักสอน คือลักสอนให้เป็นเลยใช่ไหมล่ะ แต่ก็ไม่ได้รับจำนวนจำจำกัดเท่านั้น คือลักจะไม่รับเยอะเพราะว่าลักจะใช้เวลาส่วนอื่นน่ะไปทำอย่างอื่นด้วย แล้วก็ลักก็จะทำคลิปแบ่งปันเกี่ยวกับด้านภาษาเยอรมันทั้งหมดเลยที่เราที่เราศึกษานะคะ แล้วก็จะทยอยลงให้ ได้มากที่สุด แบบเรียนง่ายๆสไตล์ลักเองอะ่ะ ก็คือลักไม่ชอบอะไรที่แบบว่า เรื่องง่ายๆ แล้วทำให้เป็นเรื่องยากอย่างเงี้ยไม่เอาชอบทำเรื่อง เรื่องที่มันไม่ได้ยากมากอะทำให้เป็นเรื่องง่าย ๆ คือเรียนแบบง่ายๆ ไม่ต้องเรียนไม่ต้องเรียนแบบยากๆเนาะ โอเค ราคานะคะของอันนี้ก็ต้องไปดูในช็อปนะคะ แต่ไม่แพงมากหรอก ไม่แพงมากเออก็ในระดับที่พอสมควรระดับอ่า หมายถึงราคาแพงพอสมควรแต่ว่ามันก็ดีนะคะ โอเค แล้วขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย